มาครับตัวนี้ว่าจะไป test บอสมันไม่มีนะครับก็มาลุยเป็นหุ่นฟางเอาแล้วกันเนาะดูง่ายดีนะครับ ดี พี เอส หุ่นฟางนะสามสิบวิไปลุย สายเจาะนะครับตัวนี้เป็นเจาะเกาะนะครับนะเจาะเกาะแท้เลยนะครับเล่นเจาะล้วนๆนะครับ ประมาณนี้เนาะตัวนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ Ayothaya นะครับสามารถมาจับจองกันได้นะใครที่หาในเซิร์ฟ ไอ โอ อยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ลองดูสามสิบวิเนาะเดี๋ยวดู ดี พี เอส แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณแสนแปดนะครับเนาะ สวัสดีครับไอบิดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ไอ ดี ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ไอ ดี ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ibeat วี ทู นะครับวันนี้มีคนมาฝากขายเป็น ไอ ดี Sniper นะครับเซิร์ฟเวอร์ Ayothaya นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับขอฝากไว้หน่อยมุมจอซ้ายล่างนะครับ add ไลน์หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคหาเงินเติมเกมหารายได้เสริมนะครับตัวนี้ base level อยู่ที่หกสิบห้านะครับทันทันโลกแน่นอนเนาะเจ้าของยังเล่นอยู่นะครับยอบอยู่ที่ยี่สิบห้านะ status เงินเมืองนะครับ DEX อยู่ที่สองร้อยสามสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้ luck หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนักไปทาง luck หน่อยเนาะ max เอช พี นะครับอยู่ที่แสนสองเกือบแสนสามแล้วนะ พี ที เค นะครับยืนเมืองอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย เพราะว่าเออใส่หน้ากากเจาะเกราะนะครับประมาณนี้ status ขั้นสูงนะครับแน่นอนสายเจาะไปดูค่าเจาะกันบ้างนะครับตัวนี้เจาะเกราะรวมนะครับอยู่ที่เกือบเกือบเอ่อร้อยหกร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบร้อยสิบแล้วนะก็ถือว่าสวยๆเลยนะครับส่วน Final P Damage Bonus เนาะตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับข้างสวย Physical Life Steal นะครับหรือว่าดูดเลือดเนี่ยอยู่ที่นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์นะ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีนะครับตัวนี้อยู่ราวๆห้าร้อยกว่านะครับห้าร้อยหกสิบประมาณเนาะก็ถือว่าสวยอยู่นะครับสำหรับ status สายเจาะเกราะนะเจาะแน่นๆเลยนะครับต่อมานะครับมาต่อทางด้านของสวมใส่กันบ้างนะครับตัวนี้ประมาณนี้เนาะนี่นะครับก็ใส่เป็นธนูฟ้าสี่สิบนะครับอัปเกรดหนึ่งร้อยแล้วนะ refine บวกสี่ออฟแมวสี่สี่สองนะครับการ์ดก็เป็นวูฟใบหนึ่งวาดอนใบหนึ่งแล้วก็รีเควียมนะครับธาตุไฟต่อมาหน้ากากนะครับใส่เป็นหน้ากากเจาะเนาะทาริสนะครับปรับแต่งขีดหนึ่งนะครับอัปเกรดยี่สิบห้า refine บวกหกออฟแมวสามสามสามการ์ดเป็นไข่ปลานะครับ ประดับข้างขวานะครับใส่เป็นกระดิ่งปรับแต่งสองขีดนะครับอัปเกรดยี่สิบห้า refine บวกหกออฟแมวสามสามสี่การ์ดก็ไข่ปลาอีกใบหนึ่ง ประดับข้างซ้ายนะครับตัวนี้นะครับปรับแต่งสองขีดเช่นกันนะครับอัปเกรดยี่สิบห้า refine บวกหกออฟแมวสี่สี่สี่การ์ดเป็นไข่ปลานะครับทางด้านชุดเกราะนะครับตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดเกราะ ฟ้าเนาะแล้วก็เสริมมาทางด้านของเอ่อเป็นทางด้านของรองเท้าเมอร์ฟี่นะครับตัวนี้ก็อัปเกรดห้าสิบนะครับ refine บวกสี่ออฟแมวหกหกหกนะครับการ์ดตามนี้เนาะเป็น พี เดฟ นะครับต่อมานะครับทางด้านของมัฟนี่นะครับเอาแมวข้างสวยนะหกเจ็ดแปดนะครับ refine บวกสี่อัปเกรดสามสิบไม่มีการ์ดเนาะ ชุดเกราะนะครับนี่นะครับบวกสี่อัปเกรดสามสิบ refine สามเอ้ยออฟแมวสาม สาม สามนะครับการ์ดก็เป็นร็อกเกอร์ส่วนด้าน headgear นะครับตัวนี้ก็มีหัวคาฟ้าเสียบเป็นการ์ดมาดุก แว่นตานะครับ พี ที เค สองเปอร์เซ็นต์ ปากนะครับดอกกุหลาบไม่มีการ์ดเนาะสรุปได้ว่านะครับตัวนี้การ์ดทางด้านของอาวุธนะครับก็ครบประดับไข่ปลาสามใบครบส่วนหัวก็มีมาดุกใบหนึ่งนะครับขาดเพียงแค่อีกสองใบเท่านั้นเองเนาะประมาณนี้นะครับต่อมาอาวุธเงากันบ้างนะครับตัวนี้อาวุธเงานะครับอยู่ที่เลเวลสามนะครับประมาณนี้อ่ะผมก็จะเปิดให้นะครับ Improve ขั้นสอง นกกับ Focus Shot ขั้นสองเช่นกันนะครับหนังสือประมาณนี้ต่อมาปลุกพลังนะครับตัวนี้ปลุกพลังอัปเกรดอยู่ที่ขั้นสามแล้วนะครับตามนี้ปลุกออฟแมวนะครับน่าจะขั้นหนึ่งเนาะนี่นะครับค่อนข้างสวยนะ refine นะครับขั้นหนึ่งเช่นกันเพราะประดับบวกหกหมดเลยนะครับต่อมาทางด้านแฟชั่นกันบ้างนะครับตัวนี้ก็มีไว้ประมาณนี้เนาะค่าปากกาอยู่ที่หกสิบห้านะครับ นี่นะครับ ก็จะไปไวหน่อยนะไม่ค่อยมีอะไรนะครับชุดไม่มีเลยนะมีชุดเดียว ประมาณนี้ครับสัตว์ขี่ตัวนี้ก็มีแค่พรมอย่างเดียวเนาะแล้วก็ life skill เนาะ life ตัวนี้ก็ขุดแร่เลเวลแปดตกปลาเลเวลหกเก็บเกี่ยวเลเวลสี่หลอมเลเวลห้าปรุงอาหารเลเวลหนึ่งสัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งประมาณนี้ครับมาต่อที่คลังสินค้านะครับตัวนี้ก็ดองแร่ไว้ประมาณนี้นะครับแร่อัพกรงอัพเกรดเนาะ นี่นะครับขั้นสามเลเวลสองนะครับ เลเวลสี่นะครับประมาณนี้เนาะแร่อัปเกรดนะครับส่วนในตัวนะครับ ก็จะไปไวหน่อยแล้วกันนะ พวกเหรียญพวกอะไรก็ดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ พวกจารึกแผ่นไม้นี่นะครับไปอัพต่อกันได้เลยนะก่อนที่เราจะไป test damage กันนะครับตัวนี้ผมได้ไปวิ่งดูการส่ง gift มาแล้วนะขาดส่งเพียงแค่แบบสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็ตัว buff นะก็ไปส่งต่อกันได้นะครับส่วน Kingdom Pass แล้วก็ Kafa วี พี ตัวนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เออเพิ่มเติมเพชรในตัวเนาะ นี่นะครับ สองแสน กว่าแล้วก็ของที่ขายอีกนะประมาณนี้นะครับอโยธยาเงินอีก สิบแปด เอ็ม นะครับเวลาบอทกันบ้างนะครับว่าเราบอทเนี่ยมันจะไวไหมอะไรประมาณนี้นะครับเลเวลหกสิบห้าเราลองไป test หมาดูเนาะเพราะตัวนี้ใส่เป็น Requiem นะครับไป let's go ว่าบอทหมาไวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นสายเจาะเนาะ นะครับสายเจาะก็บอทช้านิดนึงนะครับแต่ว่าเจาะเกราะเยอะนะครับยิงบอสแรงแน่นอนนะตัวนี้นะครับ ก็ไปหาที่ ล่าบงล่าบอสกันได้เลยนะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นะครับอยู่เซิร์ฟเวอร์อโยธยานะครับเจ้าของเขาสนนราคานะครับอยู่ที่ สองพัน บาทนะใครสนใจนะครับหรือว่าหาสไนเซิร์ฟอโยสายเจาะเกราะนะครับการ์ดครบๆเลยนะขาดแค่หัวเออสองใบเองนะครับเนาะสามารถไปต่อกันได้นะครับตัวนี้ สองพัน บาทอโยธยาสามารถติดต่อได้ที่เพจนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับไอบิดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ไอ ดี ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ไอ ดี ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ